เพื่อขยายผลการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตชุมชน ตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยการสร้างจิตสำนึกด้านการ
ฉะนั้นวันนี้ผมก็ขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ
ปลูกป่าในใจคน
ส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ผู้นำท้องเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมภูริทัตโตในวันนี้ ด้วยจังหวัดสกลนคร ได้จัดทำโครงการปลูกป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2565 และสืบสานแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีวันต้นไม้ประจำปีของชาติตรงกับวันวิสาขบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งในปีพ.ศ. 2565 ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 ภาคเอกชน และภาคประชาชนทำให้การดำเนินโครงการ
ยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมโครงการด้วยในชื่อโครงการว่าโครงการปลูกป่าในใจคน และวันนี้จังหวัดสกลนครเราดำเนินการปลูกป่าทั้ง 18 อำเภอ โดยเราคัดเลือกป่าชุมชนเพื่อให้เป็นนะคะเพราะเราบอกว่าป่านะคือแหล่งอาหาร เป็นแหล่งอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลังจากปลูกแล้วก็ขอให้ชุมชนประชาชนในที่แห่งนี้นะคะ บริเวณเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมาและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ท่านผู้บังคับหน่วยพนักงานเคลื่อนที่2เรียนเชิญครับ ในส่วน
การไทยเบฟด้วยนะครับ
ตัวแทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ออกทุกช่องได้ไหมเนี่ย
ครับและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนความเหมาะสมนะครับเรียนเชิญครับ เป็นภาพที่สวยงามมากๆต้องขออนุญาตขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างมากมายนะครับ ก็วันนี้นั้นนะครับทุกภาคส่วนซึ่งส่วนราชการนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกันมีสถานที่ท่องเที่ยว
นั่นให้ผอ.เป็นคนสับต้นไม้ทำเอง แม่ละ ถ้าปลูกจะได้พยุงกันไว้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่นี่แหละ
หัวหน้าส่วนหยิบต้นไม้ขึ้นมาด้วยครับหัวหน้าส่วนครับ
แม่มา
ต้นไม้ที่เราปลูกนั้นช่วยในการอนุรักษ์ต้นไม้ ช่วยอนุรักษ์ดินช่วยอนุรักษ์น้ำนะครับเชิญผู้เข้าร่วมพิธีนะครับ ปลูก ต้นไม้บริเวณป่าชุมชนของเรานะครับ นะครับ จากท่านประธานในพิธีนะครับท่านชูศักดิ์รู้ยิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครซึ่งท่านมาเป็นประธานในพิธีมอบพันไม้ในวันนี้นะครับ